สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมไปเปลี่ยนอันนี้ครับ เขาเรียกว่าตัวเปิดปิดทางน้ำดีของชักโครก หน้าตาแบบนี้ขอดูของตัวอย่างหน่อยครับอยู่ไหนครับ นี่คือตัวอย่าง ที่เราถอดออกมาครับยางมันบิดเบี้ยวผิดรูปเห็นไหมครับมันใช้มานานแล้ว ยางมันแข็งหมดแล้วเห็นไหม มันไม่นิ่มเลยครับมันทำให้น้ำไหล น้ำในหม้อน้ำชักโครกไหลออกตลอดเวลา เนี่ยแล้วก็ทำให้ปั๊มน้ำทำงานตลอดครับ เนี่ย เห็นไหมเราดันลงไปมันยังไม่คืนรูปเลยครับท่านผู้ชม มันเสียแล้วอ่ะ มันไม่คืนรูปเลยครับ แล้วก็เลยมาซื้อใหม่ที่ โฮมโปร
โฮมโปร
โฮมโปรครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ได้ตัวนี้มา ก็แพงเอาการครับท่านผู้ชม แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็ปาเข้าไป500แล้วมั้ง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนที่ชักโครกกันครับ ของแท้รับประกันคุณภาพ จาก USA ทนทาน ต่อการใช้งานสูงสุด ไปดูวิธีเปลี่ยนกันเลยครับ นี่ครับหม้อน้ำชักโครกรุ่นที่เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ชักโครก
ผมเนี่ยอันเก่าไม่เอาขึ้นมาหรอกอันนี้เนาะ อันนี้ต้องปรับนะครับเนี่ย
ยังก่อนใส่ไปก่อนแล้วค่อยปรับทีหลัง เสียลงไปเลย
เดี๋ยวละ
ให้มันแป๊กให้มันแป๊ก เอาตะขอมาใส่นี่
ง่ายๆครับ จำไว้เลย
ดูเลยดูสายมันตึงก่อนดูก่อน จะเพิ่งใส่ ปล่อย
เนี่ย
ลองถือไว้เลยถ่ายไว้ดู ในการตั้งระดับหม้อน้ำชักโครกนะครับท่านผู้ชม อีกหน่อย
มันหย่อนเลย
ตึงไป
อ๋อต้องหย่อนหย่อน กลางๆเหรอ
เปิดกว้าง
เห็นแต่มือ พี่ต้องบอกเขาดิว่าประมาณไหนเพราะมันเห็นแต่มือเนี่ย
นี่คือโซ่นะครับ เราจะต้องตั้งระดับโซ่มันให้ตัวนิดนึงอย่าตึงเกินไปแล้วก็อย่าหย่อนเกินไป
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ แล้วมาดูกัน ตอน น้ำเข้าเต็มหม้อน้ำก่อน
อยู่ปะ
ไม่รู้ต้องลองสัก 2-3 ครั้ง
พอก่อน เออไม่โดน ตกราคา
ต้องลองกดดูอ่ะ กลัวมันจะไม่อยู่
อยู่
ทีนี้ต้องลองกดสัก 2-3 ครั้งก่อนครับท่านผู้ชม
ต้องรอมันเติมเต็มถึงจะปิดใช่ปะต้องรอน้ำมันเยอะใช่ปะ
ใช่
แต่ตอนแรกมันโตเลย
ลองกดดูดิทีนี้ไม่ต้องเอาน้ำไม่ต้องเอาสายชำระฉีดลงไปนะ
โอเค
จะดูว่าน้ำมันในหม้อน้ำมันจะพอตันทันไหม ไป จะดูมันใช้เวลานานไหมมันตัด โอเคใช้ได้ครับท่านผู้ชมตัดแล้ว ตัวล่างตัดแล้วเหลือแต่ตัวบน จับดูที่มันเป็นน็อตทองเนี่ยนี่เป็นน็อตนี่เผื่อน้องๆวัดนั่ง ดูข้างล่างก็ได้ส่องไฟส่องดูใต้หม้อน้ำน็อตตัวเมีย
เหล็ก
เหล็กใช่ไหม
มีสนิมก็คือเหล็กป่ะ
ใช่ ตัวแรกสองตัวหน้าจะขันยากนะตัวหลังจะขันง่ายยากหน่อยตัวนี้จะถอดยาก ยาก อันนี้พวกนี้จะง่ายอยู่ตัวหน้านะ
ง่ายอยู่
เราก็ต้องซื้อน็อตมา3ตัวอย่างที่เขาบอกใช่ไหม
ยางนั้นไม่ต้องเปลี่ยนนะยางดีอยู่แล้ว เติมทันไหมวันนี้
ทัน ก็ถือว่าแรงอยู่นะ
ถ้าน้ำเบานี่หมดสิทธิ์เลยนะ เออทันอยู่เนี่ยนิ่งแล้ว ทันเจ๋ง
เอากดดูเลยทีนี้ก็พอแล้ว โอเค ดูจะตัดไหมนานไหมตัดอ่ะ
อันนั้นไม่ต้องไปปรับมันแล้วเนาะ
ไม่ต้อง
เอามันแค่ปรับว่าน้ำเยอะน้ำน้อย
มันจะตัดปรับให้มัน ลงช้าหรือลงไวแค่นั้นนะ
อ๋อไม่เกี่ยวเลยอย่างนั้นเอาไว้งั้นเลย ลงเร็วๆอยู่
โอเคใช้ได้ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ